มาเลยครับ มาดูกันว่านะครับ มาดูกันเลยครับว่า แนวทางของแมวน้อยครับ ให้ดูอีกแล้วครับ ตอนนี้ให้เริ่มต้นให้ดูของแมวน้อยครับ แนวทางแมวน้อยมาแล้วครับ วันที่สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกแปดวันที่สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกแปดแนวทาง แมวน้อย แมวน้อยมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอาจริงๆ เอาจังๆนะครับ แนวทางของแมวน้อยเพิ่งให้จับงวดแรกครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับอ่าเพิ่งขอให้เขาจับให้งวดแรกครับ ได้แล้วครับได้มาแล้วครับ แนวทางของน้องแมวครับ แนวทางของน้องแมว มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางของน้องแมวครับผมนี่ครับ อ่าได้มาแล้วนะครับผม อืม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ แนวทางของน้องแมวครับผม มีคนต้องการมากครับต้องการเยอะจริงๆครับอ่าวิดีโอนี้ทำเพื่อผู้ใหญ่ไม่ได้ทำเพื่อเด็กนะครับ อ่ะวิดีโอนี้ทำ สำหรับผู้ใหญ่ครับไม่ได้ทำเพื่อเด็กนะครับอย่าลืมนะครับนะ บ่ได้เฮ็ดเพื่อเด็กน้อยครับเฮ็ดเพื่อผู้ใหญ่เด้ออย่าลืมเด้อครับเด้อ อย่างไรก็ได้นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับบ่ได้ว่าครับ แนวทางครับแนวทางดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความสนุกสนานครับ อย่าลืมนะครับอืม น้องแมวน้องแมวเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสามห้าสาม ครับผมสี่สามล่างน้องแมวบอกว่างั้นครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอาไปอีกครับเราจะสรุปเป็นโค้งสุดท้ายหรือเปล่าครับอ่ะอันนี้เป็นฝัน เริ่มแรกครับเป็นฝันเริ่มอาจารย์ดงนาเพลินฝันเริ่มแรกครับมาแล้วชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเห็นเยอะนะครับฝันเริ่มต้นครับอืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มานะครับมานะครับอืม ไม่ใช่แล้ว ฝันเริ่มต้นครับ สองสี่แปดเจ็ดชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับอ่าไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันครับเจ็ดหก แปดเจ็ดหกแปดศูนย์หนึ่งสี่ครับ ฝันต่อหมวดครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมอ่ะ นี่ครับแล้วไปดูกันครับอ่ะไปดูกันอ่า ของครับอ่าดูกันของ อ่ามาดูกันนี่ครับ อ่าฝันกลางๆครับเทวดาผัวกับเมียมาบอกครับเทวดาผัวกับเมียมาบอก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเทวดาผัวกับเมียมาบอกครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมเทวดาผัวกับเมียมาบอกครับ อย่าลืมนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อืม นะครับอ่ะ เทวดาผัวกับเมียมาบอกครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปดครับผม ห้าแปดหนึ่งหก ศูนย์เก้าแปดเก้า ศูนย์แปดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เทวดาผัวกับเมียมาบอกชุดนี้ครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะ ครับผมเทวดาผัวกับเมียมาบอกครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหก แปดทับหกแปดครับผม เทวดาผัวกับเมียบอกอ่ะอยากดูของน้องแมวอีกแป๊บนึงครับ ให้ดูของน้องแมวอีกแป๊บนึงครับ มาใหม่ๆสดสดร้อนๆครับแนวทางของแมวน้อยแมวน้อยครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับของน้องแมวครับเข้าดีแตกดีครับ อืมครับอ่ะ เป็นยังไง อืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมของน้องแมวครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับ มาแล้วครับแนวทางของน้องแมวของน้องแมวครับผมมาแล้วครับ อ้าวกิบดูนะครับ มันก็เป็นแวงแวงแวงนี่ครับอ้าวแนวทางของน้องแมวครับผมชอบก็จัดขัด ก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมครับ อย่าลืมนะครับ อืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยนะครับ ครับอ่ะ มาแล้วครับ ของน้องแมวมาอีกรอบครับเจ็ดห้าสามห้าสาม สี่สามล่างครับสี่สามล่างครับของน้องแมวครับ ห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสามครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับแนวทางของน้องแมวครับผมอ่ะ เรามารูทนี้ครับมาวันที่สิบหกเลยครับยิงยาววันที่สิบหกนะครับ อ่าวันที่สิบหกครับ วันที่สิบหกครับวันที่สิบหกอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วมาแล้วครับผมวันที่สิบหกครับอย่าลืมนะครับมาแล้วครับ เออวันที่สิบหกทับ วันที่สิบหกทับหนึ่งทับหกแปดครับผมอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ หน่วยพัฒนาลาวสามัคคีลาวสามัคคีครับผม สี่ศูนย์สองแปด สี่ศูนย์สองแปด สองแปดศูนย์สอง สี่ศูนย์ครับผมตัวกันสองสาม ศูนย์แปด ห้าแปดครับผมห้าสี่ครับผมอ่ะ เป็นวันที่สิบหกครับเป็นแนวทางรายวันของน้องแมว น้องแมว น้องแมวมันแลนมาหาผมเนี่ย มันย่านแมวในแลนขึ้นลานแมวใหญ่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เออหมอกหมอกมาแล้วมากินข้าวแล้วไปใช้บุ เออ หมอกหมอกออกมาแล้วแหม ใช้บุนี่บ้านนี่ บอกว่านอนเล่นน้ำมูนี่เขาจีไล่ มานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเอาไปดูอีกครับวันที่สิบหกของ แมวน้อยแมวน้อยครับผม อืมที่สิบหกมาแล้วครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับอืม นี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านแนวทางวันที่สิบหกมาหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งมาเลยครับ ของรักของชอบหนึ่งเก้า อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความ สนุกสนานนะครับอย่าลืมนะครับมาแล้วมาแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งมาแล้วครับผม ไปดูครับไปดูลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ดครับ วันที่สิบเจ็ดก็มาแล้วนะครับกับลาวพัฒนาครับผม นี่ครับ ครับวันที่สิบเจ็ดกับลาวพัฒนามาแล้วครับชอบก็จัดขัดข้อผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่สิบเจ็ดครับผมอย่าลืมนะครับมาแล้วครับ วันที่สิบเจ็ดทับศูนย์หนึ่งทับหกแปดวันที่สิบเจ็ดทับศูนย์หนึ่งทับหกแปด อ่ะลาวสตาร์น้อยทั่วไปน้อยสามัคคีน้อยพัฒนาลาวสามัคคี นี่ผู้ที่ชอบแมวน้อยแมวน้อยยังอยู่ด้วยกันครับวันที่สิบเจ็ดยังอยู่กับห้าสามอีกอยู่ครับ <laughs> อ่ายังอยู่กับห้าสามหลักสามยังอยู่อีกครับวันที่สิบเจ็ดครับผม ทั้งรัฐบาลไทยทั้ง ลาวพัฒนา นี่ครับยังอยู่หลักนี้อีกอยู่ครับ ยังอยู่หลักสามห้าอยู่ครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อ ความสนุกสนานดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ อืมหนึ่งนะครับเด้อ ห้าสามหกสามหกห้าสามห้าหก ตัวกันสองสามห้าห้าแปด เก้าห้าครับผมอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน วันที่สิบเจ็ดให้ดูนานๆนะครับ จะไม่ปิดท้ายด้วยอะไรครับ ดูเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับวันที่สิบเจ็ดมาแล้วครับอย่าลืมนะครับมาแล้วมาแล้วจริงๆครับผม อืม เอาไปดูครับวันที่สิบเจ็ดของอดงนาเพลินกันบ้างครับ อ่ามาดูสิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดของอดงนาเพลินกันบ้างครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความ เพลิดเพลินวิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ไม่ได้ทำสำหรับเด็กนะครับ นี่ดูเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับ มาแล้วครับมาแล้วเออนี่ครับมาแล้ว นะครับมาแล้วมาแล้วครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม อืมวันที่สิบเจ็ดครับผม นะครับวันที่สิบเจ็ดครับวันที่สิบเจ็ดครับผม อ่าลาวพัฒนาลาวพัฒนาอดงนาเพลินครับเก้าหกหกสองเก้าหกหกสองครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมเก้าหกหกสองครับผมมาแล้วครับ วันที่สิบเจ็ดครับลาวพัฒนาอดงนาเพลินครับผม ช่วยให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ